บันทึกข้อมูลเก็บไว้ครับ USDJPY นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ช่วงเช้าเขาเป็น sideway down ครับ พอตอนบ่ายก็ปรากฏ ยก high ขึ้นไปครับ ก็เห็นชุด pattern เป็นสามเหลี่ยม symmetrical triangle ครับ แล้วก็มี area of confluence วงกลมสีเหลืองนะครับ แล้วก็มี trend break ครับคำว่า trend break หรือ trend line break ในที่นี้ก็มาจากตรงนี้ครับ หน้า ร้อยสามสิบห้า ครับ Pullback ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีของท่านอาจารย์ดรพลครับ หน้า ร้อยสามสิบห้า ครับ นี่ครับ Trend Break นะครับ เทคนิค Pullback มี สาม รูปแบบนะครับ แต่รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ สอง ครับนี่ฮะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ แล้วในที่สุดมันกลายเป็นท่อ Channel Sideway Up ขึ้นไปนะครับ เขาย่อมาตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเห็น Discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ย Time Frame สิบห้า นาทีครับเนี่ยก็ปรากฏว่าเราได้สองชุดนะ คือชุดบ่ายสองนะครับตอนนี้ก็เป็นห้าโมงเย็นลงมานะครับสี่โมงหกโมงเย็นก็ขึ้นไป อันนี้หนึ่งทุ่มครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ
Like they just don't care. A lonely cat whispers down the lane. This city don't sleep, but it feels my pain. Oh, midnight blues, they call my name. Every corner, every echo, it's all the same. Oh, the midnight blues, won't let me go. They run deep, they move slow.